อิ่ม โอ้ย มาแล้ว ใครดัง เดี๋ยวพี่ซูมดิ ใครดังใครดัง มาแล้ว ดูลูกบอลดิครับทุกคนทุกคนดูลูกบอลก่อนนะ ทุกคนต้องดูลูกบอลไว้นะฮะ เลิกเล่นมาดูเออทำไมมันนอนอยู่ใกล้อ่ะ
เฮ้ย ถ่ายถ่ายอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายถ่ายถ่ายไปด้วย
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปครับเข้าไปเล่นในบ้านก่อนไป
ร้อนร้อนร้อน
เข้าไปเล่นในบ้านก่อนก็ได้
ขึ้นบนที่นอนยายตีนะ
ห้ามขึ้นไปที่นอนนั่น
ยายตีนะ
ต่างเด้ เร็ว มามามา สร้างเยสุเก
เปิดพัดลมให้ใครไอ้ไผ่ มันไม่เย็นใช่ไหมเลยจ้ะ ก็นานนะ
ละเจ มาเนาะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปด้วย นี่เราอยากจะอยู่